ดีจ้าพี่น้องมื้อนี้มาพอกับหมวนอีกแล้วเด้อจ้ะมื้อนี้หมวนสิมาเกี่ยวหญ้าเด้อจ้ะออเดอร์เขาห้าใบแดงเด้อจ้า นี่พี่น้องเป็นบรรยากาศของป่าหญ้าของเมื่อวานเด้อจ้ะ ก่อนสีไปหอบหญ้านั่นก็คือ ให้แม่คนสวยเกี่ยวหญ้าก่อนเด้อจ้า ก่อนสิหอบได้ ถ้าบ่เกี่ยวหญ้าก่อนก็หอบบ่ได้เด้อจ้า มอบหมายหน้าที่นี่ให้กับแม่คนสวยก็คือเกี่ยวหญ้า หมูหวานเป็นแผนกหอบ ก่อนสิหอบก็ไปนั่งพักผ่อนอยู่ทั้งรถ นี่คือรถเบนซ์เปิดประทุนระดับ วี ไอ พี ขับไปนั่งชมวิวไปสบาย ในที่สุดก็เสร็จเรียบร้อยนะคะทุกคน